ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม หากวัตถุไหนไหน จับตัวแน่นเป็นก้อนวัตถุนั้นจมแน่นอน เพราะความหนาแน่นมากกว่าน้ำ จะเป็นก้อนหินรองเท้าบูทหรือรถยนต์ก็คงต้องจมจมจม ถ้าวัตถุนั้นหนาแน่นมากกว่าน้ำ ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม
แต่ถ้าวัตถุใดยึดติดกันแบบกระจายตัว วัตถุนั้นลอยได้ชัวร์เพราะความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ จะเป็นแผ่นโฟมแผ่นไม้หรือเรือลำใหญ่ก็คงจะลอยได้ ถ้ากระจายน้ำหนักให้หนาแน่นน้อยกว่าน้ำ
ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย รู้ได้เลย ไม่ต้องคอย หน้าแน่นน้อยกว่าน้ำก็ลอย หน้าแน่นมากกว่า
น้ำก็ต้องจม
วันนี้เราจะมาเรียนรู้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์กันค่ะเด็กๆ แว่นขยายใช้สำหรับขยายวัตถุต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่ให้ชัดเจนขึ้น 2. หลอดทดลองใช้หยดสารทดลองค่ะ 3. หลอดทดลอง ใช้ใส่สารในการทดลองค่ะเด็กๆ 4. ขวด รูปชมพู่ รูปกรวย ใช้ใส่สารเพื่อการไทเทรตค่ะ 5. แม่เหล็กใช้สำหรับดูดวัตถุที่เป็นโลหะค่ะ 6. บีกเกอร์ใช้สำหรับสารละลายค่ะเด็กๆ และสุดท้ายนะคะคือกล้องโทรทรรศน์ค่ะเด็กๆ ใช้สำหรับดูดวงดาวในระยะไกลให้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ของวิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ คุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพแล้วก็ระบายสีนะคะ วัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะเด็กๆ ที่เด็กๆเรียนรู้ไปมีอะไรบ้างนะถ้าเด็กๆชอบวัสดุอุปกรณ์ชิ้นไหนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเพียงแค่1ชิ้นนะคะ เด็กๆใส่ไปได้หลายๆชิ้นเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะวาดแว่นขยายค่ะเด็กๆ ซึ่งแว่นขยายของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะเริ่มวาดก่อน โดยคุณครูจะใช้เป็นสีดำนะคะ เด็กๆสามารถใช้ดินสอก่อนก็ได้นะคะ คุณครูก็จะวาดแว่นขยายของคุณครูนะคะ แว่นขยายก็จะมี กระจกด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ กระจกเอาไว้ขยายส่องดู สิ่งในสิ่งที่เราจะ ดูนะคะ ที่มันมีขนาดเล็ก เราก็สามารถใช้แว่นขยายนะคะ ขยายวัตถุนั้นๆให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เด็กๆ แล้วก็ให้มี รูปภาพที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะ ตกแต่งสีนะคะ ของแว่นขยายของคุณครูนะคะ ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เด็กๆ เป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะเห็นไหมคะว่าคุณครูนะคะ ไม่ใช่จะวาดแค่แว่นขยายใช่ไหมคะ คุณครูยังวาด อันนี้จะเป็นหลอดทดลองนะคะ ใช้สำหรับหยดสารในการทดลองค่ะเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นหลอดทดลองเหมือนกันค่ะ จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้จะไว้เทสารอยู่ข้างในค่ะเด็กๆ อันนี้ก็เป็นหลอดทดลองเหมือนกันค่ะ เป็นรูปทรงกลวยนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่คุณครูวาดนะคะ มี4ชนิดด้วยกันค่ะ มี4อุปกรณ์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มาท่องคำศัพท์ที่คุณครูเขียนไว้กันเลยค่ะเด็กๆ อันแรกนะคะ แว่นขยายค่ะเด็กๆ คำศัพท์แรกคือ magnifier เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปคำที่2ค่ะ dropper dropper เด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะ dropper เก่งมากๆเลย เป็นหลอดหยดสารนะคะ หลอดทดลองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ test tube เด็กๆอ่านคำตามคุณครูนะคะ test tube แปลว่าหลอดทดลองค่ะเด็กๆ อันสุดท้ายค่ะ เด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะ Erlenmeyer flask แปลว่าหลอดทดลองรูปทรงกรวยค่ะเด็กๆ ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ดูรูปภาพตัวอย่างของคุณครูเสร็จแล้วนะ สามารถไปหยิบสีนะคะ มาระบายอุปกรณ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมตกแต่งให้สวยงาม เขียนชื่อชั้นและสัญลักษณ์ของตนเองด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวันพุธค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย